เพลงรักแววมาจากท้องนาท้องทุ่ง ทั้งบ้านนอกในกรุงเพลงลูกทุ่งฟังแล้วสุขใจ
ส่งสำเนียงได้ยินเสียงในความเป็นไทยแม้ ไกล หรือไกล เพลงกล่อมไปทั่วทุกถิ่นที่
สุขเหงาเศร้าสวงห่วงหากันเสกสรรปั้นแต่งให้คุณค่าไม่เปลี่ยนแปลงเพลงไม่แบ่งชนชั้นชั่วดี
ผ่านพ้นมาจวบวันนี้ก็หลายสิบปีเพลงลูกทุ่งนั้นมี เอกลักษณ์ของความเป็นไทย
ช่วยกันเสริม
ช่วยกันเสริมส่ง
ให้คงความ
งาม
วัฒนธรรมยังคอยตามทุกยุคสมัย
ช่วยกันเสริมสร้าง แนวทางของไทย
สืบทอดไว้ความภูมิใจลูกทุ่งลูกไทย
ที่จบไปเมื่อสักครู่ค่ะลูกทุ่งลูกไทยเพลงพิเศษจากอัลบั้มลูกทุ่งอันปลั๊กนะคะแล้วก็ศิลปินรับเชิญของเรานะคะต้องบอกว่าขั้นเทพทั้งนั้นเลยนะคะเทพแรกค่ะเทพหนูมิเตอร์อาสยามค่ะ นี่แล้วก็มีเทพเอ็กซ์นะคะเอ็กซ์อาสยาม
สวัสดีค่ะ
แล้วก็มีเทพบิวกยานี
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าอัลบั้มนี้นะคะมีศิลปินทั้งหมด
7ท่านครับ
มีใครบ้าง
ก็จะมีหนูมิเตอร์
ค่ะ
นะครับ
วันนี้ไม่ได้มา
มาครับหนูมิเตอร์มาครับ แล้วมีน้องเอ็กซ์อาสยามมีบิวกัลยาณีอาสยามนะครับมีกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันอาสยามน้องวิรดาวงศ์เทวันอาสยามแล้วก็ แคทรัตการอาสยาม การะเกดอาสยาม
7 คนนะคะมารวมตัวกัน
ผู้ชาย3ครับ
ค่ะผู้ชาย2หรือ3
3
3คนรวมเป็น7คนคุณผู้ชมต้องถามก่อนว่าอัลบั้มนี้พี่หนูเป็น produce
เป็นโปรดิวเซอร์ครับ
ค่ะมีความพิเศษอะไรยังไงบ้าง
คือ เดิมทีเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะมีงานอย่างเช่นแต่ละปีแต่ละปีเราจะมีงาน cover หรือว่าเพลงเก่ามาทำกันใหม่เนี่ยในสไตล์ของแต่ละคนแต่ละคนแต่ทีนี้ มาคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำหลายๆคนเนี่ยมารวมกันแล้วก็มุ่งไปที่แนวทางเดียวกันนะครับก็เลยคิด ไอเดียขึ้นมาได้ว่าน่าจะทำลูกทุ่งที่เป็น unplugged คือความเป็น unplugged เนี่ยก็จะมีพวกอะคูสติกเครื่องอะคูสติกที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าทั้งสิ้น
ค่ะ
เป็นเครื่องอะคูสติก
ฟังสบายสบาย
แล้วเครื่องดนตรีไม่กี่ชิ้น
นี่แหละตรงที่จุด น้อยชิ้นด้วยไม่ต้องใช้เยอะมาก
อันนี้หมายถึงน้อยชิ้นนี่คือเสื้อผ้าคนร้องไปเอาเครื่อง
เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรี
เป็นเครื่องดนตรีที่ไม่ได้ส่งเสียงดังสักเท่าไหร่
ค่ะ
ก็เป็นฟังสบาย
แปลว่าฟัง
เมื่อเข้ากับเพลงลูกทุ่งแล้วเนี่ยมันจะมีความผสมผสานในความลงตัวของมัน ก็เลยทำให้ได้ไอเดียว่าให้น่าทำลูกทุ่ง unplugged
ชื่อเท่มากเลยนะ
ชื่อเท่ลูก unplugged หรือว่าอะคูสติกลูกทุ่ง
ค่ะมีกี่เพลงคะสำหรับอัลบั้มนี้
ประมาณ มีทั้งหมด 10 เพลงครับ
10เพลงแล้วนี่หนึ่งเพลงที่ได้ฟังไปแล้วลูกทุ่งลูกไทยนี่คือเพลงใหม่
เป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ใช่ครับ
ค่ะ
ร้องรวมทั้งหมด7คน
ร้องรวม 7 คนเลย
ค่ะ แล้วอีก 9 เพลงที่เหลือเป็นยังไงบ้าง
อีก 9 เพลงนี้ก็จะมีเพลงที่ร้องเดี่ยวในคนละเพลง
ค่ะ
นะครับก็รวมเป็นเท่าไหร่ละ7คนก็7เพลงเป็น8นะครับ
8
แล้วก็จะมี1เพลงนี่เป็นผู้ชายร้องด้วยกัน
ผู้ชาย3คนร้อง
ร้องด้วยกัน
ค่ะ
และอีกหนึ่งเพลงนั้นเป็นผู้หญิงร้องด้วยกัน
ค่ะ
ไม่รู้ร้องด้วยกันหรือแย่งกันร้องก็ไม่รู้
งั้นถามเพลงเดี่ยวก่อนแล้วกันนะคะ ในอัลบั้มนี้เพลงเดี่ยวที่พี่หนูร้องมีเพลงอะไรคะ
ของพี่ร้องเพลงชื่อเพลงสาวยโสธร
อันนี้ทำไมไม่แวะไปอุบลก่อนนะคะพี่สาวอุบลอะไร
เลยไปแล้วไง
เหรอ
นอนหลับอยู่ก็ตื่นที่เอายโสซะแล้ว
แล้วทำไมสาวยโสธรนี่เป็นเพลง
เป็นเพลงเก่า
เป็นเพลงเก่า
ค่ะ ก็มาร้องในสไตล์ของพี่หนูเอง
ลองสักนิดได้ไหมอยากฟังอ่ะ
อยากฟังไปหมด
นิดเดียว
นิดนึง
สาวคุณสองนี่เขาใครมาเขาบอกก็อยากฟังอยากฟังตลอดมีบ้างไหมที่บอกว่า
ไม่อยากฟังเลย
อยากฟังต้องฟังสิ
เอาปรบมือปรบมือสาวยโสธร
สาวยโสธรหัวใจงามงอนอยู่ไหน พี่หนุ่มบ้านไกล ขอมอบหัวใจให้เจ้า
หวานหวานอยากนอนอยากนอน
เดี๋ยวย้ายภูมิลำเนาจากอุบลมายโส
มาแล้วอย่างเอ็กซ์บ้างเพลงเดียว
โอเคครับเพลงนี้
ใช่แล้วครับ
อ้าว
จะร้องเพลงอะไร
เพลงนี้มันเร็วๆตอนแรก
หักซ้ำบ่อย
อกหักซ้ำบ่อยๆมีคนนี้เป็นครูใช่ไหมครับ
มันจะร้องสิ
อ๋อโอเคเอาใหม่ครับ
3 4
ยอมรับว่าซื่อเกินไป ใจจึงช้ำบ่อยๆก่อนตายฉันคงช้ำไปครึ่งร้อยอกหักซ้ำบ่อยๆถูกปล่อยให้ตรมบุรา
สุดยอดสุดยอด
นี่เดี๋ยวเรื่องรายการนี้ไปกับเจ้
ไปทำไม
เอาเสื้อผ้าไปกับเจ้
จะเลี้ยงดูเหรอครับ
ใช่ให้เขาไปร้องเพลงให้ฟัง
เสียงเพราะมากข้ามคนนี้ไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวถาม
นิดนึงเพลงเดียว
เพลงเดียวเพลงอะไรรักใคร
ฟังรักไข่อะไร
รักไข่พี่นุ้ย
เฮ้ย
รักพี่ไข่นุ้ย
ร้องเลยร้องเลยอยากฟัง ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่น้อย รักพี่ไข่น้อยคนเดียวนะพี่ พี่บ้านพี่หมูก็ชูก็ช่วงพี่แทงพี่หลวงบางลอกบางลีหนุ่มอื่นมากมีไม่เคยสนใจ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้โหแปลว่าทั้ง10เพลงในอัลบั้มนี้คุ้มค่า
เหมือน
จะได้
ได้ฟังอย่างละครึ่งแบบอย่างนี้แหละ
ฟัง ค่ะ
ไม่ใช่
อ๋อเพลง
เป็นเพลงเมื่อกี้
แล้วเมื่อไหร่สำหรับอัลบั้มนี้ที่จะวางแผงคะ
plan ตาม plan นะครับ
ค่ะ
planning แต่ไม่รู้นิ่งหรือเปล่านะ planning นี่มีตอนเดือนพฤษภาคม
อ๋อปีหน้า
ปี
เฮ้ยปีนี้ครับ
นี้แหละ
พฤษภาคมแน่นอน
พฤษภาคม
ตอนนี้แปลว่า
เห็นบอกว่าตอนนี้อัดไปได้เกือบหมดแล้วรอพี่แคทคนเดียว
รออยู่คนเดียวครับ
พูดจริงเหรอคะ
พูดจริงครับ
เหรอ นี่แปลว่ายังไม่ได้ออกมาเป็นรูปของอัลบั้มเต็มๆแต่
ยัง
ยังครับยังครับ
ว่าเราได้ฟังเพลงที่ส่งไปแผ่นตัดกันแล้วนะ
แผ่นตัดก็คือลูกทุ่งลูกไทย่นะอ้าวถามพี่หนูก่อนในฐานะที่เป็น
ใช
produce อัลบั้มนี้
ครับ
เลือกศิลปินมีเกณฑ์ยังไงในการคัดเลือก
เริ่มต้นเลยเราให้ศิลปินทุกคนเนี่ยเขียนรายชื่อ แล้วก็เอาหยอดใส่โหล
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
แล้วก็
ไม่ใช่นะ
จับฉลาก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
ยังไงคะ
มันอย่างนี้คือเบื้องต้นเนี่ยมันเกิดมาจากที่ศิลปินน้องๆที่มาทำงานด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ที่แบบช่วงที่ทำอัลบั้มนะก็เลยพบเจอก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำงานแบบเนี้ยก็คือได้เจอเอ็กซ์ได้เจอบิวเจอ
ค่ะ อ๋อเจอใครก็เลยเรียกมา
ตอนช่วงใช่ที่นี่ไม่จริง
เอาเจอแล้วแย่จะบ่อยเลยไม่ชวนกันเนาะ
เจอที่เจอกัน
โอ้
เนาะ
หลังๆเห็นพี่หนูนะเจอหน้าเราไม่ทักนะรีบเดินรีบเดิน
รีบลบใช่ไหม อ๋อพูดเล่น
แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะศิลปินที่ออกมา7คนเบื้องต้นเนี่ยเป็นแค่หนูทดลอง
อ๋อแต่ห้นูตัวโตไปไหมคะพี่
โอ
ไปครับไปครับ
อ๋อคัดเลือกแบบนี้
หนูทดลองในที่นี้ก็คือเราเป็นโปรเจกต์ที่จะมีความต่อเนื่อง
หัวหน้าหนู
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้เป็นรุ่นบุกเบิกก่อน
ถูกต้อง
บุกเบิกแล้ว
เป็นแนวหน้า
อ๋อ
คัดเลือกเพลงจากกี่ร้อยบทเพลงให้เหลือแค่9 เพลงเก่าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เยอะเลยเยอะเลยเพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องราวของลิขสิทธิ์เพลง
ค่ะ
อ๋อ
ครูเพลงบางท่านก็ ลิขสิทธิ์ไปติดอยู่ที่บริษัทโน้นบริษัทนี้ซึ่งเราไม่สามารถที่จะซื้อมาทำได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็เลือกจากหลายเพลงบางเพลงที่ชอบมากเลยนะแต่ก็ซื้อลิขสิทธิ์ไม่ได้
ค่ะ อย่างบีทบึ้มใช่ไหมคะ
แต่ชอบมากเลย
โอ้นี่แปลว่ากว่าจะเป็นอัลบั้มนี้ได้สำเร็จนะคะคือยุ่งยากแต่การเตรียมงานแล้วล่ะกี่ปี
ใช่ แล้ว ใช้เวลานาน
ใช้เวลานะไม่นานหรอกครับแต่ใช้เวลาในการ เกลี้ยกล่อมครูเพลงให้ยอมขายเพลงนี่นานหน่อย
นานหน่อย
นานหน่อยอันนี้ก็คือเลือกคัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าห้องอัดไปเหลือพี่แคทคนเดียว
ใช้เวลากัน อันนี้ครบแล้ว เหลือแคทรัตการอยู่คนเดียว
ของพี่แคทนี่เพลงอะไรเอ่ย
แคทเขาชื่อเพลงคนดีของฉัน
คนดีของฉัน
คนดีของฉัน
เป็นเพลงเก่าของใครคะเพลงนี้
เป็นเพลงเก่าครับ จริงๆแล้วต้องฟังเพลงหลายๆเพลงบางทีบอกชื่อเพลงเนี่ยอาจจะไม่คุ้นแต่พอร้องปุ๊บอ๋อ
จะไม่
อ๋อ
ทันที ต้องฟังต้องให้ฟังเดี๋ยวรอให้เสร็จก่อน
ค่ะค่ะแล้วอย่างพอได้เพลงมาแล้วพี่หนูเลือกเองเลยไหมคะว่าศิลปินคนนี้จะให้ร้องเพลงนี้เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
บางคนเนี่ยเลือกให้เขาอย่างเช่นเอ็กเนี่ยเป็นคนเลือกให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำไมเอ็กถ้าร้องเพลงนี้มันจะเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่นะ
ค่ะ
เด็กรุ่นใหม่สไตล์เนี้ยแต่มาร้องเพลงที่มันมีความ
ค่ะ เก่าเก่า
ไม่เท่าไหร่
อ๋อไม่ หมายว่าเพลงอมตะ
ไม่เก่านะไม่เก่า
ยังเกิดทันอยู่
เพลงอมตะ
ไม่เก่าเพลงไม่เก่าสักเท่าไหร่ก็
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าในลายของเมโลดี้หรือว่าทำนองเนี่ยมันเป็นแบบไทยเดิมไง
อืม อืม
นะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ร้องมีความรู้สึกว่าร้องเป็นลายไทยเดิมเนี่ยมันมีเสน่ห์
มีเสน่ห์มาก
นะครับ
แล้วเสียงของ
ส่วนอย่างน้องบิวนี่
อย่างวิว
เกิดจากความที่เขาชอบเพลงนี้
สนุกสนุก
อันนี้มีหลายอย่างอันนี้ยัดเยียด
อ๋อ
อันนี้แบบชอบ
ไม่แต่ผมดีใจนะครับ
อ๋อชอบอยู่แล้วแล้วเสนอพี่หนูเองเลยไหมแล้วหนูอยากร้องเพลงนี้
เพลงนี้ ใช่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 อันนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาเสนอเอง
ถามน้องเองบ้างแล้วเป็นยังไงกับการที่จะต้องมาทำเป็นอัลบั้มพิเศษแบบนี้
จริงๆแล้วดีใจครับต้องขอบคุณพี่หนูแล้วก็ขอบคุณทางบริษัทด้วยครับพี่เนนด้วยแล้วก็ ที่มีโอกาสได้ออกมาเพลงต่อแล้วครับก็รู้สึกดีใจ ก็ฝึกซ้อมแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่หนูที่เป็นกันเองในห้องอัดมากๆครับ
ค่ะอ้าวแล้วอย่างบิว
ก็ทำให้
ก็ดีใจมากที่รู้ว่าพี่หนู พอเราบอกว่าชอบเพลงนี้
เป็นหนูทดลองนะ
แล้วพี่หนูก็เห็นด้วย แล้วก็ดีใจด้วยที่ได้ร้องเพลงนี้เพราะว่า คนร้องเดิมเนี่ยได้เสียไปแล้วนะคะก็คือพี่ดาวใต้ปลายพญาแล้วเหมือนกับว่า
อืม ค่ะ
เราได้เป็นตัวแทนคนใต้ร้องเพลงลูกทุ่งแบบใต้ๆอีกครั้งหนึ่งใช่ค่ะ
ออกมาสื่อสารอีก ค่ะค่ะแล้วนี่คือได้นั่งพูดคุยกับศิลปินทุกคนครบแล้วใช่
ค่ะ
ครบแล้วครับครบแล้ว
ไหมคะพี่หนู แล้วมีใครที่แบบว่าจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ทำการบ้านหนักหน่อยมีไหมกับเพลง
หนักเป็นพิเศษไหม
แต่ละคนเนี่ย ละคนเขาจะชินเพลงอยู่แล้วเมื่อส่งเพลงเขาเนี่ยก็คือเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เพลงที่เป็นเพลงเหมือนกับว่าเป็นเพลงดังในอดีตอยู่แล้วนะเขาจะชินเพลงแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้วิธีการร้องเนี่ยเราค่อยมาปรับแต่งมาเปลี่ยนเป็นแบบฉบับของแต่ละคนในห้องบันทึกเสียงอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะแต่ก็ลงตัวนะโดยรวมลงตัวมาก
ค่ะ แล้วกระแสล่ะคะเพราะตอนนี้ก็ตามคลื่นวิทยุทั่วประเทศได้ฟังกันแล้วก็คือเพลงลูกทุ่งลูกไทยมี
ลูกทุ่งลูกไทย
ครับ
โอกาสได้เช็คกระแสเองไหมคะพี่หนู
กระแสนี่ก็ได้ข่าวมาอยู่ว่าหลายๆคลื่นเปิดอยู่
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ทราบคอนเซปต์ชัดเจนว่ามันคืออะไร
เออ
บางคนยังงงอันรัก
นะมันก็
เพราะเราส่งเพลงตัดไปแค่เพลงเดียวเอง
งงคนยังงงอยู่
ค่ะ
ใช่เขายังงงอยู่แต่เมื่ออัลบั้มเสร็จแล้วนะผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะต้องทราบอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ
อืม
นี่คือแนวทางที่เกิดขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ
ต้องให้อัลบั้มเสร็จก่อนถึงจะรู้ครับ
คนลุกเลยนะ
ค่ะค่ะก็คือว่าวัตถุประสงค์ก็คืออยากจะทำมาว่าเป็นพิเศษในครบรอบแต่ละปีของ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
อาสยามนั่นคือหนึ่งแล้วก็สองคืออยากจะนำเพลงในอดีตที่หลายคนชื่นชอบแล้วเรามาทำอีกแนวหนึ่งสไตล์หนึ่งแล้วก็ให้เด็กนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้ร้อง
ถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
ค่ะอ้าวอย่างพี่กุ้งนี่ร้องเพลงอะไรอะคะพี่
กุ้งเขาจะร้องเพลง รักนี้มีกรรม
อยากบอก อ๋อรักนี้มี
รักนี้มีกรรม
ขยี้มากเพลงนี้
กรรม
มีกรรมใช่ร้องเพลงมีกรรม
เคยเกิดทานแล้วน้องวิล่ะคะ
น้องวิรดาร้องเพลงรักเธอทุกพศ
รักเธอ
โอ
รักเธอทุกพ้ศ
ทุกพศ
เพลงนี้เพราะมาก
เพราะมากนะคะ
ก็จริงเพราะทุกเพลงนะครับในชุดนี้
เพราะทุกเพลงนะคะ
เราเลือกเพลงที่เพราะทุกเพลง
ค่ะค่ะแล้วพี่แคท
เขา กาลเกตสิกาลเกตกาลเกต
อ๋อพี่แคทถามไปแล้วกาลเกต
น้องการะเกดร้องเพลง
ชาตินี้
ที่รักเรารักกันไม่ได้
โอ้ชอบมา
แต่ว่าเราเปลี่ยนนะเราเปลี่ยนนิดนึงเราเปลี่ยน
เอาเหรอคะเปลี่ยนยังไงคะ
อุ้ยพร้อมกัน
เป็น
ลองให้บิวร้องให้ฟังได้ไหมถ้าในเมื่อแบบว่าการะเกด
เดี๋ยวถามว่าเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็นอะไร
เราเปลี่ยนเป็นที่รักเราฮักกันบ่ได้
อ๋
อ๋อให้ออก
นี
อ
เป็นอีสาน
่
บิวร้องได้ป่ะอยากฟังแต่
ใช่ไหม
ชาตินี้ที่รักใช่ไหมคะ
การะเกดเขาไม่มาไง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ่ะลองสิ
ชาตินี้ที่ฮักเขาคง
ขึ้นเลย
บ่ได้
นั่นแหละเพลงนี้นี่แหละเพลงนี้
โอ้เพลงนี้นั่นเอง
กลัวสำเนียงจะเพี้ยนนะคะ
มันเพี้ยนไปนานแล้วนะคะ
คือปกติเพลงนี้อาจารย์จิตรกรบัวเนียมประพันธ์ไว้เป็นแบบภาษากลางแล้วเวอร์ชั่นไหนเวอร์ชันไหนก็มาร้องเป็นภาษากลางนี่แหละแต่ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ค่ะ เป็นกลาง
อยากจะทำให้กาลเกตร้องแต่ว่าเอาคำอีสานในซึ่งเป็นตัวตนเขาเนี่ยมาลองใส่ดู
ค่ะ แปลว่าอาจารย์จิตรกรนี่ไฟเขียวอนุญาต
ใช่
คุยแล้ว
ใช่ต้องขออนุญาตถูกต้องนี่ทำไมรู้ล่ะ
ก็ต้องอย่างนั้นเพราะเห็น
ก็เห็นอาจารย์เดินเข้ามาที่สตูดิโอนะ
เมื่อกี้ไม่ได้เตรียมเลย
แล้วอาจารย์มาบ่นให้ฟังเหรอ
เปล่า
อาจารย์บอกมันก็แปลกดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนโดยส่วนตัวสนิทกันเรียกท่านว่าพ่ออยู่แล้วบอกพ่อก็บอกว่ามันก็แปลกลองทำดูแล้วกันแต่ว่าพ่อเอาแพงกว่าเพื่อนเลยนะพ่อ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็บอกเรื่องของ
บอกผ่านเพื่อน
บอกพันสื่อ
ลิขสิทธิ์เพลง
เลย
ออกผ่านสื่อเขา
นั่นเอง
ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักการพูดคุยไว้ก่อนนะคะแต่ว่าทั้ง3ท่านยังไม่ไปไหนเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาพูดถึงงานเพลงเดี่ยวของแต่ละคนนะตอนนี้ก่อนใครมีซิงเกิลอะไรบ้างนะคะพักกันก่อนสักครู่ค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ
ห่วงหากันเสกสรรปั้นแต่งให้คุณค่าไม่เปลี่ยนแปลงเพลงไม่